Så tar vi sånn.
อันนี้พ่อบ้านทำขนมนะคะ
Sånn. Og så
อื
ja, så blir det sånn.
ม อุ้ยสวยนะคะพ่อบ้านทำสวยมากดู อ่าเอาอีก แล้ว
Skal vi se.
นี่อีก
Kan du rulle den andre veien, Christian? Eller Serita?
อืม ดูนะคะ ช่วยกันทำนะคะ
Det ble veldig lange.
อันนี้ลูกสาวนะ
Det ble veldig lange.
อืม ดูนะคะ
Ja, vent litt.
อืม โอ้ยกูก็ถ่ายตามเลย ก็ไม่มันสักที นี่สวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอบกันนะคะ อบเสร็จเนาะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เขาเรียกขนมอะไรป๊าป๊า
Det er kanelsnurr.
อืม ไม่เข้าใจ
Det er snurre, da.
อันนี้ลูกชายนะคะ อืม
Andre veien, da.
อันนี้ลูกชายนะ อืม พ่อบ้านทำวันนี้พ่อบ้านทำขนมนะคะ
Sånn.
อืม เกียบดู นี่นะคะ อืม นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอบกันนะคะ เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนอบเสร็จเนาะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน
Det er bra.
อันนี้ทำขนมนะคะ นี่นะคะสวยงาม
อุ้ยป๊าป๊าสวยมากเลย
Ja, skal vi se.
อืม พ่อบ้านทำขนมสวยมากเลยนะคะ ทำเก่งด้วยนะคะ พ่อบ้านที่นี่
Ja, det blir ikke helt. Jeg er ikke ekspert på dette her.
เหมือนดอกไม้นะคะ เหมือนดอกไม้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ อืม น่ากินไหมเอ่ย นี่นะคะ
Det er verdens største
อืม
kanelsnurr.
อ
ป๊าป๊าบือกเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในบ้านในโลกใบนี้
ม น่ากินมากเลยนะคะ นี่
มันใหญ่มาก ป๊าป๊าบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้เลย
บังแสง
เอามาขอโทษ
Det, hvor mye koster den i butikken, tro?
นี่นะ คะ เมื่อกี้ลูกบังแสงนะคะ
femti? femti kroner.
นี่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 อืม น่ากินใช่ไหมล่ะเพื่อนๆเนี่ย
Skal vi se, jeg skal legge den.
อร่อยนะคะ ใหญ่มากๆ
Jeg får åpna stekt opp.
มามาค่ะ มากินด้วยกันจ้า